สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกที่ครบกว่าแรงกว่า
ซาร่าเผยเรื่องเซ็นรับรองบุตรด้านครอบครัวไมค์ให้กำลังใจ
อย่าไปน้อยใจ หลังจากนี้ daddy อยากให้
จับบ้าง ลองดูลองดู
กลัฟบนเงาคุณพี่มิวพร้อมอยู่เป็นเพื่อน
John Boyega ไม่พอใจ Jo Malone ประกาศลาออกจากการเป็นทูตแบรนด์
Kim Kardashian ประกาศหยุดเล่น Facebook และ Instagram
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day นะคะ
ใช่แล้วนี่กับนิวแล้วก็พี่ปูเป้นั่นเองคิดถึงมากเลยอ่ะ
จูบุจูบุนะคะ
<laughs> ชอบการจมูกแบบนี้มาก
เดี๋ยวค่อยไปหวานกันเพราะข่าวแรกมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ได้ จริง
โอ้โห ดูกันแบบว่าฝ่ายหญิงและฝ่ายชายแถลงนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็น Talk of the Town มากเรื่องราวการขอสิทธิ์ในการร่วมดูแลบุตรน้องแม็กซ์เวลล์ของคุณไมค์พิรัชต์และซาร่า คาซิงกินีนะคะ ล่าสุดเดี๋ยวเราไปเจาะประเด็นเพิ่มเติมกันค่ะ เรื่องราวของไมค์พิรัชต์ที่เรียกร้องสิทธิ์ความเป็นบิดาโดยชอบธรรมตามกฎหมายเพื่อปกครองบุตรร่วมกับซาร่า คาซิงกินีแต่ฝ่ายหญิงคัดค้านด้วยเหตุผลที่ว่าฝ่ายชายต้องการลดคุณภาพชีวิตของลูก ซึ่งไมค์ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะคะ ยืนยันว่าไม่เคยคิดจะลดคุณภาพชีวิตลูก นอกจากนี้คนก็จับตามองถึงเรื่องการเซ็นรับรองบุตรว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไร
ซึ่งหลังจากซาร่าได้เปิดใจในรายการหนึ่งไปนะคะ เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้ง หลังจากนั้นถึงเรื่องของให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง ถึงเรื่องของการรับรองบุตรว่าเขาเคยพูดว่าเขารับรองบุตรไปแล้วในระยะเวลา1ปี แต่มันไม่ได้เกิดขึ้น จนวันหนึ่งมันมีเรื่องราวกันเราเองก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไร เพราะเวลาทั้งหมด 365 วันมันทำให้เราเห็นแล้ว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่เขาไม่ได้รับรองบุตร เราก็เลยมองว่างั้นรอให้ลูกโตก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยถามลูกก็ได้ เพราะว่าสิทธิ์ตรงนี้ลูกได้เต็มๆ ซึ่งวันหนึ่งถ้าเขาอยากจะรับรองบุตร รอลูกโตและมีวุฒิภาวะมากพอ ก็ถามลูกเลยว่า daddy อยากจะให้รับรองบุตรนะครับ โอเคหรือเปล่า และวันนั้นลูกจะตอบเขาเองโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งเรื่องนี้เลย การเซ็นรับรองบุตรการเป็นที่ลูกนะคะจะได้ผลประโยชน์ส่วนเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรตรงนี้เลยซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่ลูกจะได้รับมรดกและก็สิทธิ์โดยชอบธรรมต่างๆที่พ่อเขาจะให้ลูกถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านทำไมเราจะต้องไม่อยากให้ไม้เซ็นรับรองบุตรด้วยในเมื่อลูกสามารถได้ทรัพย์สินมรดกจากพ่อเขามาเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอเพราะวันหนึ่งที่พ่อเขาจากโลกนี้ไปเราจากโลกนี้ไปอย่างน้อยลูกก็ยังมีเงิน support จากพ่อและแม่ที่จะดำรงชีวิตต่อเราเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่จะไม่ให้เซ็นค่ะ
เรื่องครั้งนี้ทำให้มีคนออกมาคอยให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ทางครอบครัวของฝั่งไมค์ค่ะ ผู้เป็นพี่ชายอย่างกอล์ฟพิชยะก็ได้มีการโพสต์ให้กำลังใจอยากกอดน้องโพสต์ทั้งใน Instagram แล้วก็ Twitter ส่วนน้องสาวอย่างหญิงพลอยชมพูนะคะ ก็ได้โพสต์ IG Story ติดตามข่าวของไมค์และให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา
ไม่ว่าใครจะพูดอะไร จะคิดยัง
เอาล่ะนะคะก็เดี๋ยวต้องไปติดตามกันเพราะว่าเรื่องก็ไปถึงศาลแล้ว
พูดยากนะเรื่องนี้ ค่ะ มากันที่คู่นี้บ้างนะคะคุณบูม กิตตน์ก้องและคุณกีฟ ดราภดานั่นเองนะคะคบหากันมาถึง8ปีแล้วเรื่อง plan แต่งงานมีแล้วหรือยังต้องไปถามกันค่ะ
แล้วก็ CH7 HD Entertainment
เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หลายคนก็ลุ้นให้มีข่าวดีสำหรับพระเอกหนุ่มบูม กิตตน์ก้องกับแฟนสาวกีฟ ดราภดาคบหาดูใจกันมานานถึง8ปีนะคะเรียกได้ว่าชีวิต happy ทีเดียวแล้วค่ะล่าสุดเจ้าตัวเผยว่ายังรักกันดีอยู่แต่ว่ายังไม่มี plan แต่งอยากทำให้แฟนสาวมั่นใจก่อนส่วนเรื่องของการเซอร์ไพรส์ไม่มีแน่นอนถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะพาพ่อแม่ของตนเองไปพูดคุยกับพ่อแม่ของแฟนสาวก่อนแน่นอนส่วนเรื่องของงานละครกระแสตอบรับดีค่ะรู้สึกขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในบทบาทที่ได้รับไม่หวั่นหากมีคนจะติเพราะว่าจะได้นำมาปรับปรุงค่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน หมดแล้ว
ขอบคุณคนดูทุกๆคนเลยที่ เรื่องนี้กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเลยก็แบบดีใจก็ไม่เคยเล่นละครแล้วก็ติดเทรนด์ Twitter อะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> ก็ชื่นใจครับน่าจะเป็นเพราะว่าด้วยบทความแปลกใหม่แล้วก็บูมเป็นพระเอกที่ปากร้ายใจร้ายอะไรเงี้ยครับก็เราดูเองเราก็อินเองเราก็แอบเกลียดพระเอกนิดนึงอะไรเงี้ยมีคนส่งให้ดูตลอดแล้วก็บูมก็แอบสมัคร Twitter นะแต่ว่า <laughs> ไม่ได้เล่นอ่ะคือแบบเล่นเล่นไม่เป็นแล้วก็แต่ก็เข้าไปดูบ้างไปดูรูปเอารูปมาลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับว่าได้ด่าได้แต่ว่าเอามาเป็นกำลังใจเอามาปรับปรุงตัวเราจะได้รู้ว่าข้อเสียของเราคืออะไรแต่ว่าถ้าบางอันเขาเกินไปอันเนี้ยเราสามารถ control อะไรไม่ได้แล้วก็อย่าเก็บมาคิดแค่นั้นเองคือถ้าเราแยกแยะได้แล้วโอเคบูมแอบดีใจนะว่าเราสามารถรับบทประพลให้คนได้อินได้ขนาดนั้นเราถือว่าเราประสบความสำเร็จในหน้าที่นักแสดง
ช่วงนี้ดารามีข่าวดีกันเยอะมาก
ครับ
ค่ะเราว่ายังไงคะคู่ของเรา
ของผมก็มีข่าวดีครับก็คือก็ยังรักกันดีครับใช่
อ่า
แต่ว่า อย่างที่บอกก็คือมันต้องทุกอย่างต้องใช้เวลาจริงๆแล้วก็ ก็รอหน่อยครับถามว่าพร้อมไหมจริงๆก็พร้อมแล้วแหละก็ทุกๆอย่างแต่ว่าก็คงเป็นเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยใช่ก็ถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวก็คงจะได้บอกแล้วก็คงต้องคุยกับครอบครัว คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องอะไรเงี้ยถ้าจะถึงวันนั้นจริงๆเราก็คงมานั่งคุยกันก่อน
อา แสดงว่า
เนาะจะอย่างที่เคยบอกว่าคงอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์มาแบบพาไปที่สวยๆไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมคง ไปหาคุณพ่อคุณแม่น้องแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่บูมไปก็ไปนั่งไปอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็ไปคุยกันแล้วก็คงต้องตกลงกันก่อนซึ่งเดี๋ยวถ้ามันใกล้ถึง moment นั้นเดี๋ยวผมจะมาแอบบอกพี่ๆแล้วกัน
แสดงว่า
คู่นี้ก็ชัดเจนนะคะความรักมั่นคงแน่นอน
ใช่ค่ะมาถึงเรื่องราวของดาราสาวหุ่นเป๊ะนะคะคุณเจี๊ยบ โสภิตนภาเธอบอกว่าต้องยกเครดิตความดีความชอบให้กับสามีค่ะ
HD ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ยังคงเป๊ะอยู่นะคะสำหรับผู้จัดและนักแสดงสาวเจี๊ยบ โสภิตนภาที่อายุนั้นเป็นเพียงตัวเลขล่าสุดก็ได้โพสต์รูปชุดว่ายน้ำสุดแซ่บริมหาดในทริปที่ออกไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวซึ่งเจ้าตัวเผยว่าก่อนอื่นนะต้องขอบคุณคุณสามีแหละเพราะจะคอยเตือนให้เราดูแลตัวเองเรียกได้ว่าเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยทีเดียวบวกกับตนเองนั้นเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กด้วยค่ะส่วนรูปที่เห็นใน IG สามีเป็นคนถ่ายให้เกือบทั้งหมดส่วนเรื่องหุ่นเนี่ยคุณสามียอมรับนะว่าแซ่บรู้สึกดีใจที่เขาสุขภาพดีมากกว่าเพราะจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกด้วย
โหต้องกราบขอบพระคุณค่ะก็ต้องขอบคุณพี่เบียร์ด้วยแล้วก็ตัวเจี๊ยบเองอาจจะเป็นแบบ มันชินกับการที่ดูแลตัวเองมาด้วยค่ะแบบสมมติว่ามีก้นมีแขนอะไรอย่างเงี้ยก็มีวิธีในการที่จะดูแลตัวเองด้วยต้องขอบคุณคุณสามีค่ะพี่เบียร์เนี่ยเขาจะ เตือนตักเตือนให้เราออกกำลังกายหรือว่ารับประทานเราเป็นคนชอบทานของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เบียร์เนี่ยเขาจะแบบมีแอปพลิเคชันในมือถืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบตื่นเช้ามาบางทีเขาก็จะใส่ โปรแกรมออกกำลังกายไว้ให้เราอยู่แล้วเขาก็จะเตือนแล้วก็แบบช่วงไหนมีเอวมีอะไรหน้าท้องอะไรที่มันแบบออกมาเขาก็จะบอกว่าเริ่มมีหน้าท้องแล้วนะแขนอย่าลืมวิดพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณสามีเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวแล้วก็รูปทั้งหมดที่ลงใน IG นะคะพี่เบียร์เป็นคนถ่ายก็บอกว่า photo by เบียร์ไทยนะคะคือคุณสามีเพราะฉะนั้นปลอดภัยเจี๊ยบเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นไม่คือวันนี้ออก5นาที10นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำอยู่อย่างสม่ำเสมอก็ไม่ได้แบบหูตั้งหน้าตั้งตาบางวันถ้ามีเวลาถ้าคุณสามีอยู่บ้านก็ออกเป็นชั่วโมงด้วยกันจริงๆเจี๊ยบไม่ได้อายุน้อยแล้ว44แล้วนะคะก็เขาก็อยากให้สุขภาพดีด้วยค่ะ
พี่เบียร์หุ่น
ก็แซ่บ
ในฐานะภรรยาเห็นหุ่น
ก็แซบค่ะก็มันไม่อยู่ที่แซบหรอกเจี๊ยบดีใจที่เขาสุขภาพดีมากค่ะเพราะเรามีลูกชายซึ่งลูกชายก็14แล้วการที่พ่อแม่สุขภาพดีก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อือหือนี่แหละคือ ช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพ
ใช่ แล้วก็ผลพลอยได้คือหุ่นก็ดีตามไปด้วย
ค่ะ
นะคะ มากันที่ John Boyega กันบ้างล่าสุดเห็นว่ามีการลาออกจากการเป็นทูตแบรนด์ Jo Malone แต่ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรต้องไปถามกันค่ะ นักแสดงหนุ่ม John Boyega ได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นทูตประชาสัมพันธ์น้ำหอมของแบรนด์ Jo Malone หลังจากที่ทางแบรนด์อยู่ๆก็ได้ตัดสินใจนำนักแสดงหนุ่มชาวจีนอย่างหลิวฮ่าวหรันมารับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ในงานโฆษณาที่ John Boyega นั้นเป็นคนออกไอเดียสร้างให้กับแบรนด์ Jo Malone มากับมือค่ะโดยนักแสดงหนุ่มวัย 28 ปียอมรับไม่ได้นะคะแล้วก็บอกว่ามองว่าแบรนด์ Jo Malone นั้นเนี่ยหักหลังเขานั่นเองค่ะ
John Boyega เผยว่าการที่ทางแบรนด์ Jo Malone นำเอาคอนเซปต์โฆษณาที่เขาเป็นคนคิดขึ้นมา ไปให้นักแสดงชาวจีนมาเป็นพรีเซนเตอร์โดยที่ไม่ได้รับความยินยอมจากตัวเขา ถือเป็นสิ่งที่รับไม่ได้อย่างสิ้นเชิงนะคะ และเป็นการกระทำที่ผิดเอามากๆ ดังนั้นตัวเขาจึงตัดสินใจยกเลิกสัญญาในการทำหน้าที่ทูตในการประชาสัมพันธ์แบรนด์นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปค่ะ
ล่าสุดทางแบรนด์ Jo Malone เองได้ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าสิ่งที่ทางแบรนด์ทำลงไปนั้นเป็นสิ่งที่ผิด โดยโฆษณาดังกล่าวได้ถูกถอดออกไปแล้วค่ะ และทางแบรนด์ Jo Malone เองได้ออกมาขอโทษ John Boyega แล้วด้วย แต่ว่าการขอโทษนั้นไม่เป็นผล เนื่องจากนักแสดงหนุ่มชื่อดังได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว โดยครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ John Boyega ถูกถอดออกจากแคมเปญโฆษณาในจีน เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวละครฟินที่เขาสวมบทในหนังเรื่อง Star Wars The Force Awakens นั้นก็เคยถูกถอดจากโปสเตอร์ที่ใช้สำหรับโฆษณาหนังในประเทศจีนมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ โอ้ก็คงเจ็บใจแหละ เป็นคนออกไอเดียแต่ว่ากลายเป็นคนอื่นไปแทนแบบนี้
ทำไมหรือคือมองว่าที่ประเทศจีน คนผิวดำอาจจะไม่ได้รับความนิยมก็เลยตัดออกแล้วเอาคนอื่นมาแทนหรอมันก็
นั่นสิ
โลกยุคไหนแล้วคะเนาะมาถึงเรื่องของเจ้าแม่โซเชียลมีเดียนะคะโพสต์กระหน่ำอยู่ตลอดเวลา Kim Kardashian แต่งานนี้เรียกได้ว่ากลับตาลปัตรเพราะเธอบอกว่าฉันของดโซเชียลเพื่อเหตุผลที่พอจะฟังได้อยู่นะคะ เป็นที่รู้กันดีว่า Kim Kardashian เป็นเซเลบริตี้สาวติดโซเชียลมีเดียขนาดไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Instagram ค่ะ เธอนั้นลงรูปค่อนข้างบ่อย แต่ล่าสุดนั้นก็ตัดสินใจแล้วว่าจะหยุดเล่นทั้ง Facebook และ Instagram เพื่อเข้าร่วมแคมเปญที่เหล่าคนดังเป็นจำนวนมากต่างก็หยุดเล่นโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประท้วงทางผู้บริหารโซเชียลมีเดียเหล่านี้ที่ไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของการกรองข้อมูลข่าวสารแบบผิดๆในโลกออนไลน์ รวมถึงการไม่วางมาตรการในการแก้ไขการโพสต์ข้อความที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง
Kim Kardashian เองก็ได้แสดงความเห็นว่าข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้องที่มีการแชร์กันเป็นจำนวนมหาศาลในแต่ละวันนั้นได้สร้างความเข้าใจแบบผิดๆให้กับคนเป็นจำนวนมากทั่วโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสร้างความแตกแยกในสังคมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการสร้างความไม่ลงรอยกันระหว่างพรรคเดโมแครตและริพับลิกันค่ะ ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โดย Kim Kardashian นั้นก็ได้เรียกร้องให้ทาง Facebook ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการคัดกรองและตัดคำพูดที่สร้างความเกลียดชังให้ออกไปจากระบบ ส่วนการหยุดเล่น IG ของ Kim Kardashian นั้นก็ทำให้แฟนๆช็อกอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่า IG ของเธอมีผู้ติดตามเป็นจำนวนราวๆ188 ล้านคนซึ่งถือว่าเป็น Account IG ที่ติด1ใน10ที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดในโลกค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าจะพักหน้าจอไปนานขนาดไหน
ใช่เอาจริงๆนะอาจจะขาดใจก็ได้เหมือนกันนะถ้าเล่นเป็นชีวิตประจำวันขนาดนี้นะคะ
ไม่เพราะบางทีเขาก็มีการรายได้จากตรงนี้ไงเขาก็มีขายผลิตภัณฑ์ของเขาในนั้นด้วย
จริง เพราะฉะนั้นไม่แน่อาจจะไม่นานอาจจะกลับมานะคะส่วนช่วงหน้านะคะมีข่าวของโก๋หลังวัง
อืม ค่ะ
New Normal มาฝากกันแล้วค่ะ กลับมานะคะกับคอนเสิร์ตโก๋หลังวัง New Normal นั่นเองนะคะก่อนหน้านี้เห็นว่าจะจัดไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จัดนะคะล่าสุดก็เลยปรับตัวให้เรียบร้อยเลยใครที่กลัวโควิดนะคะไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าเขาจัดคอนเสิร์ตแบบ New Normal ค่ะ ร่วมย้อนรอยฟังเพลงดังยุค 60 ไปกับนักร้องโกรุ่นเก่าและกีในคอนเสิร์ตโก๋หลังวัง New Normal ค่ะนำทีมโดยศิลปิน 3 วินะคะอาทิศิลปินแห่งชาติ วิรัช อยู่ถาวร ศิลปินแห่งชาติวินัย พันธุรักษ์และวิชัย ปุญญะยันต์ค่ะโดยวันนี้ศิลปิน 3 วิได้บุกมาหาทีมข่าวทวินไซต์เพื่อมาเชิญชวนแฟนๆที่คิดถึงแนวเพลงยุค 60 มาดิ้นไปกับเพลงเอลวิสกรี๊ดไปกับเพลงคลิฟริชาร์ดแล้วก็มาสนุกไปด้วยกันค่ะนอกจากนี้นะคะยังได้เล่าถึงตำนาน 3 วิให้กับแฟนๆได้รู้จักกันมากขึ้นอีกด้วยส่วนมาตรการในงานมีการจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่างรับรองความปลอดภัยแน่นอน
คอนเสิร์ตที่ชื่อโก๋หลังวังก็คือเราจะ ร้องเพลงในยุค เราเรียกว่าเมืองไทยเราเรียกว่ายุคโก๋หลังวังสมมติก็ปีประมาณ ปี 1960 อะไรประมาณนั้นนะครับดนตรีของในเมืองไทยเรามีความเปลี่ยนแปลงก็คือแทนที่จะฟังเพลงสุนทราภรณ์ฟังเพลงลูกทุ่ง อะไรอย่างนี้หรือฟังสุเทพสวลี พวกวัยรุ่นยุคนั้นฟังเพลงฝรั่ง ผู้ใหญ่เขาก็เลยเรียกเราว่าพวกจิกโกนะครับจิกโกแล้วเสร็จแล้ว สถานที่ที่เราชอบไปที่วัยรุ่นไปเดินกันก็คือแถวแถวหลังวังบูรพา นะครับมีโรงหนังมีร้านอาหารอะไรๆต่างๆก็ไปชุมนุมกันอยู่แถวๆนั้นเขาก็เลยเรียกเราว่าโก๋หลังวังนักฟังเพลงทุกคนก็ยังฟังเพลงยุคนี้อยู่ ตลอดเวลานะครับเราก็จัดมาต่อเนื่องแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีนักร้องรุ่นกลางๆนักร้องรุ่นใหม่ๆมาร้องเพลงเหล่านี้อีกนะครับ นักร้องที่จะแสดงวันนั้นก็จะมีพวกรุ่นเก่าๆอย่างเราสามวินะครับมีคุณเจรศักดิ์ปิ่นสุวรรณซึ่งเป็นถือว่าเป็นนักร้องเอลวิสนะครับคุณกลภาคสุวรรณก็เป็นนักร้องแนวคลิฟริชาร์ดนะครับนอกจากนั้นก็จะมีคุณชันธนากิติยพันธ์แม่แดงของเรานั่นนะในขณะนี้ก็จะเป็นการเขียนโน้ตให้กับวงดนตรีเนื่องจากว่าวงดนตรีที่ back up คราวนี้มันเป็นวง big band นะก็ต้องใช้เวลาในการเขียนโน้ตให้กับเครื่องดนตรีซึ่งมีถึง19ชิ้นก็มาตรการก็เป็นไปตามระเบียบในปัจจุบันนะก็มีการเว้นที่อย่างเช่นสำหรับผู้ชมนะครับก็ ของเฉลิมกรุงก็จัดเป็นที่2เว้น1
มีตรวจวัดอุณหภูมิ
ครับก็ตรวจวัดอุณหภูมิตามใส่หน้ากากอะไรกันตาม
ปลอดภัยแน่นอนนะใครไปชมก็พกแอลกอฮอล์ไปซะหน่อยแล้วก็ใส่แมสให้เรียบร้อยเนาะ
ใช่แล้ว New Normal นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีภาพที่บอกว่าโอ้โหบ่นเหงาออกมาคนก็เลยเป็นห่วงความรู้สึกของกลัฟนั่นเองนะคะ แต่มีการออกงานคู่กับมิว รับรองว่าคงจะไม่ได้เหงาแล้วล่ะ ควงคู่ออกงานด้วยกันอีกครั้งหลังห่างหายไปนานนะคะ คู่จิ้นสุดฮอตมิวกลัฟค่ะ มีแฟนๆ ตามมาให้กำลังใจกันเพียบเหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ไร้กังวลถึงความอันตรายค่ะ เพราะว่าแฟนๆ ได้ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แถมยัง confirm ว่ายังรักกันดีไม่มีแตกคอ แต่ที่กลัฟได้โพสต์ IG Story แบบเหงาๆ ก็ไม่รู้ตั้งใจจะอ้อนใครหรือเปล่านะ
ไม่มีอะไรครับก็แค่คิดถึงพี่แฟนคลับแค่นั้น
อ๋อคือแบบปั่นปั่นแฟนๆนี่เหรอ
ปั่นแฟนๆ
อ๋อ
<laughs> อะไรนะครับ อยากระบายให้พี่แฟนคลับเห็นเฉยๆแค่นั้น
อ๋อเหงาอะไรเห็นเฮฮาทั้งเช้าเลยเหงาตรงไหนฮะ
<laughs> พี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆผมเหงานะผมเป็นคนขี้เหงา
อ๋อเอาทีหลังก็บอกสิครับ
<laughs>
เรารู้อยู่แล้วไงว่าเขาตั้งใจลงสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าเขาไม่ได้เหงาจริงหรอกอืม
อ้าวพี่รู้ได้ไงผมอาจจะเหงาจริงก็ได้
เหรอทีหลังก็บอกสิครับ <laughs>
อะไรนะครับ ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วกัน
อ่า
<laughs>
แล้วจริงๆลงอ้อนไม่อ้อน
เหงาเหงาเฉยๆเหงาแล้วกัน
ถามว่าอ้อนไม่อ้อนไม่ได้แต่เหงาไม่เหงา
ก็เนี่ยก็ไม่ได้อะไม่ได้อ้อนไงเหงา
<laughs> อ๋อเหงาไม่ได้อ้อนไม่ได้อ้อนเขาไม่ได้อ้อนนะครับทุกคนฟังไว้นะครับ
คิดถึงพี่แฟนคลับ
ไม่ต้องห่วงเขานะจ๊ะหายเหงาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะมาปิดท้ายกันด้วยรางวัลของเพลง Country ในอเมริกากันนะคะกับ ACM Awards ค่ะ เวทีประกาศรางวัลเพลง Country เวทีใหญ่อย่างงาน Academy of Country Music Awards หรือว่า ACM Awards ครั้งที่ 55 ในปีนี้นะคะ ก็ปรับมาจัดกันที่เมือง Nashville ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเพลง Country เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย จากเดิมนั้นมีการเตรียมจัดกันในรัฐเท็กซัสค่ะ แต่เจอสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ซะก่อน โดยสถานที่จัดงานในปีนี้ก็มีทั้ง Grand Ole Opry House นะคะ Ryman Auditorium และก็ The Bluebird Cafe ล้วนเป็นสถานที่ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ทางดนตรีในแนวคันทรีของเมืองแนชวิลล์ทั้งสิ้นค่ะ
สำหรับโชว์เปิดงานปีนี้สุดคึกคักเลยนะคะด้วยทัพซุปตาแห่งวงการเพลงคันทรีไม่ว่าจะเป็นลุคไบรอัน โทมัสเรดนะคะรวมไปถึงแครีอันเดอร์วูดด้วยที่เป็นสาวเสียงทรงพลังจากเวที American Idol ค่ะ ขณะที่คิทเออร์บันนั้นเจ้าของ 15 รางวัล ACM Awards รับหน้าที่พิธีกรหลักรวมทั้งเป็นหนึ่งในศิลปินขึ้นโชว์ปีนี้ด้วย
ในส่วนของผลรางวัลมาดูกันนะคะ Blake Shelton ค่ะก็คว้ารางวัลซิงเกิลแห่งปีจากเพลง God's Country นะคะ และงานนี้ก็มีการขึ้นแสดงพร้อมกับคู่หมั้นคนดังอย่าง Gwen Stefani ค่ะ รางวัลเพลงแห่งปีเป็นของ One Man Band จากวง Old Dominion นะคะ ซึ่งก็คว้ารางวัลศิลปินกลุ่มแห่งปีไปครองด้วย รางวัลอัลบั้มแห่งปีเป็นของอัลบั้ม What You See is What You Get ของ Luke Combs นะคะที่ขึ้นโชว์ในปีนี้ และก็คว้ารางวัลศิลปินชายแห่งปีไปครองอีกหนึ่งสาขาค่ะ รางวัลศิลปินหญิงแห่งปีนั้นเป็นของ Maren Morris ในวัย 30 ปี รางวัลศิลปินดูโอเป็นของ Dan and Shay เจ้าของ 2 รางวัลแกรมมี่นะคะ และมาปิดท้ายที่รางวัลใหญ่สุดของงานเลยอย่าง Entertainer of the Year ที่ตกเป็นของ Thomas Rhett และ Carrie Underwood ครองรางวัลร่วมกันค่ะ
โดยงานนี้นะคะแครีอันเดอร์วูดเองได้ขึ้นโชว์พิเศษเพื่อเชิดชูสุดยอดศิลปินหญิงคันทรีระดับตำนาน ทั้งดอลลี่พาร์ตันและลอเรตตาลินด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกหลายรางวัลนะคะด้านโทมัสเรดเองยังคว้ารางวัลมิวสิกวิดีโอแห่งปีไปครอง แล้วก็ Taylor Swift เนี่ยนะคะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของงานนี้นะคะกลับมาขึ้นโชว์ที่งาน ACM Award ค่ะ แล้วก็ยังเป็นโชว์คันทรีในรอบ 7 ปีของเธอด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะหมดเวลาแล้วนะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ True Visions ได้นะคะ สแกน QR Code หรือว่าจะแอดไลน์เราเป็นเพื่อนได้ที่ @truevisions นะคะโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เรามีแฟนเพจ Facebook ให้คุณได้กดไลค์กดแชร์กันรวมถึง Channel ทาง YouTube ค่ะ
แล้วก็พูดคุยได้ที่อีเมลนะคะรวมไปถึง True ID ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ
ค่ะลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ